สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาขุดคุ้ยสถานการณ์ราคาทองคำกันค่ะ อ้างอิงจากรายงานวิเคราะห์ล่าสุดวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือตลาดเนี่ยดูเหมือนจะซึมยาวไปเลยหลังจากที่เคยวิ่งแรงมากๆก่อนหน้านี้ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ สกัดกลยุทธ์ค่ะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมมันซึมแล้วโอกาสมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับ ใช่เลยครับ คือภาพรวมตอนนี้ตลาดกำลังพักฐานหรือ consolidation หลังจากที่ราคา Spot Gold นะครับ ราคาอ้างอิงตลาดโลก หลุด สี่พัน เหรียญลงมา ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวแถวๆ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ จริงๆ ก็เอ่อถือว่าเป็นการปรับฐานที่ดีต่อสุขภาพนะ healthy consolidation เพราะมันช่วยระบายความร้อนแรงหลังจากที่เดือนตุลานี้ โอ้โห มีภาวะ FOMO กันหนักมาก กลัวตกรถกันสุดๆ
โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะกันเลย ทำไมถึงพักฐานช่วงนี้ แล้วในภาวะซึมๆ แบบนี้ โอกาสจริง ๆ มันซ่อนอยู่ตรงไหนคะ
ครับ ปัจจัยหลักๆ เลยนะ มาจากสัญญาณของเฟดครับ ธนาคารกลางสหรัฐ คือแม้ว่าล่าสุดเนี่ย เขาจะลดดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ตามที่ตลาดคาดเป๊ะ ๆ เลยนะ แต่ว่าถ้อยแถลงที่ออกมานี่สิ มันมีท่าทีแบบว่าระมัดระวัง
อ๋อ ที่เรียกว่า hawkish cut เหรอคะ ลดแต่ก็ยังดูดุดุๆอยู่
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือลดดอกเบี้ย แต่ก็ส่งสัญญาณว่า เฮ้ย ยังกังวลเงินเฟ้ออยู่นะ ผลก็คือตลาดก็เลยอืมลดความคาดหวังลงไปเยอะเลยครับสำหรับการลดดอกเบี้ยครั้งหน้าในเดือนธันวา จากเดิมที่มองกันว่าโอกาสลดนี่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือแค่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โห ลดไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ การเปลี่ยนแปลงความคาดหวังตรงนี้แหละ ที่มันกดดันราคาทองคำโดยตรงเลย เพราะว่าพอแนวโน้มดอกเบี้ยเหมือนจะยังไม่ลงเร็ว ทองคำก็เอ่อดูน่าสนใจน้อยลงไปนิดหนึ่ง
นอกจากเรื่องเฟดแล้วมีปัจจัยอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่อาจจะกระทบอยู่เงียบๆ หรือตลาดอาจจะมองข้ามไป อย่างเรื่องจากจีนนี่มีนัยสำคัญไหมคะ
ประเด็นจีนนี่นี่ก็สำคัญครับ คือนโยบาย VAT ทองคำใหม่ของจีน มันทำให้ต้นทุนของผู้ค้าปลีกบางกลุ่มอะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ได้เป็นสมาชิกตลาดหลักโดยตรง มันสูงขึ้น พอต้นทุนสูงขึ้น แรงจูงใจในการซื้อขายเก็งกำไรระยะสั้นในตลาดจีนก็เลยแบบว่าลดลงไป
อ๋อ กระทบความเชื่อมั่นไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ กระทบความเชื่อมั่นในภาพรวมได้เหมือนกัน แล้วก็มีข้อมูลจากกองทุน เอส พี ดี อาร์ ด้วย กองทุน ETF ทองคำใหญ่สุด เขาก็ขายทำกำไรออกมาเหมือนกันนะ เกือบเกือบแปดตันเลย หลังจากราคาขึ้นไปสูงสุด
โห ขายเยอะเหมือนกัน
ครับ ส่วนปัจจัยอื่นอย่างเรื่อง government shutdown หรือการเลื่อนประกาศตัวเลข เอ็น เอฟ พี อะไรพวกนี้ ดูเหมือนตลาดจะแบบว่ารับรู้ไปแล้ว ค่อนข้าง price in ไปแล้วครับ ไม่ได้มีผลมากนักตอนนี้
เข้าใจค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่กำลังรอจังหวะ หรืออาจจะอยากเข้าซื้อเพิ่ม ควรมองแนวรับสำคัญสำคัญตรงไหนบ้างคะ
ครับ จากการวิเคราะห์นะ มี สาม แนวรับที่น่าสนใจครับ แนวรับแรกเลย อาร์ หนึ่ง ก็คือโซน สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์
ค่ะ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์
เอ่อ ราวๆ หกหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อบาททองคำ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะสำหรับการเริ่มทยอยซื้อ หรือ ดี ซี เอ ไม้แรก
อ๋อ ดี ซี เอ
คือแบ่งซื้อเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆ ใช่ครับ แบ่งเงินลงทุนซื้อเป็นงวดเงียด ลดความเสี่ยงไป แนวรับถัดไป อาร์ สอง ก็คือ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ครับ คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ อาร์ สอง ที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์
และแนวรับสุดท้าย อาร์ สาม คือ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ หรือราวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้มองกันว่าเป็นแนวรับลึกสุด หรือเป็นจุดซื้อแบบ deep value เลย สะสมยาว
ฟังดูมีหลายระดับราคาให้พิจารณาเลยนะคะ
ๆ ครับ แต่ต้องย้ำว่าควรเป็นการแบ่งไม้เข้าซื้อนะ อย่าเข้าตูมเดียว และอีกปัจจัยที่ต้องระวังมากๆ คือค่าเงินบาท
อ่า ใช่เลย อันนี้สำคัญกับราคาในประเทศมาก
ครับ ถ้าช่วงที่ราคาทองโลกมันซึมๆลงมาเนี่ย แต่เงินบาทดันกลับมาแข็งค่าขึ้นพอดี มันอาจจะกดดันให้ราคาทองในประเทศเราเนี่ยลงได้ลึกกว่าที่เราคำนวณจากราคาโลกอย่างเดียวก็ได้ครับ ต้องดูตรงนี้ประกอบด้วย
ฟังดูแล้วนอกจากเรื่องราคาที่เหมาะสม อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเวลาหรือ timing ที่เหมาะสมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย กลยุทธ์ที่น่าสนใจมาก ๆ ตอนนี้คือ การรอจังหวะที่เรียกว่า window of opportunity
หน้าต่างแห่งโอกาส
ครับ ซึ่งคาดว่าจะเปิดในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกา
ทำไมต้องเป็นช่วงนั้นคะ มีอะไรพิเศษ
เหตุผลหลัก ๆ มี สอง ข้อครับ หนึ่ง คือ คาดว่าตลาดน่าจะปรับฐานทางเทคนิค หรือ technical reset เสร็จพอดี คือแรงขายทำกำไรน่าจะเบาบางลง อาจจะเริ่มเห็นสัญญาณเทคนิคที่ดีขึ้นมาบ้าง
อ๋อ เหมือนพักตัวเสร็จเตรียมไปต่อ
ประมาณนั้นครับ สอง คือเป็นการเข้าซื้อก่อนที่ตลาดจะเริ่มหันไปเก็งกำไรข่าวใหญ่รอบถัดไป ก็คือการประชุมเฟดเดือนธันวาคม วันที่ เก้า ถึง สิบ ธันวา
เข้าก่อนข่าวจะมาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการรอจังหวะเปลี่ยนไม้พอดี จากปัจจัยเทคนิคที่มันเริ่มคลี่คลาย ไปรอรับปัจจัยพื้นฐานรอบใหม่คือเรื่องเฟดเนี่ยแหละครับ
ที่อาจจะถืออยู่แล้วติดราคาสูงหน่อย หรือคนที่เน้นเล่นสั้นๆ กับคนที่รอสะสมยาวๆ มีคำแนะนำตอนกันไหมคะ
มีครับ มีคำแนะนำที่ปรับให้เหมาะกับแต่ละกลุ่มเลยสำหรับเอ่อคนที่มีของอยู่แล้ว หรืออาจจะติดดอยอยู่นะครับคำแนะนำคือใจเย็นๆก่อน ยังไม่ควรรีบถัวเฉลี่ยตอนนี้
ค่ะ ยังไม่ต้องรีบซื้อเพิ่ม
ครับ อดทนรอจังหวะช่วงปลายเดือนพฤศจิกา หรือรอให้ราคาลงมาใกล้ๆแนวรับ อาร์ สอง ที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ก่อน น่าจะได้จังหวะที่ดีกว่า
แล้วสายเล่นสั้นล่ะคะ พอจะมีช่องทางไหม
สายเล่นสั้นก็พอเทรดในกรอบปัจจุบันได้ครับ คือโซน อาร์ หนึ่ง สามพันเก้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แต่แต่แต่ต้องมีวินัยสูงมากเรื่องบริหารความเสี่ยง จุดตัดขาดทุนหรือ cut loss ที่สำคัญมาก ๆ คือ ส สามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ถ้าหลุดตรงนี้ต้องยอมออกมาก่อนเลยครับ อย่าฝืน
ต้องคุมความเสี่ยงเข้มงวดเลย
ใช่ครับ ส่วนคนรอสะสมระยะยาว อันนี้ชัดเจน ก็ควรมุ่งเป้าไปที่จังหวะปลายเดือนพฤศจิกาที่เราคุยกัน ใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ แบ่งเข้าซื้อตามแนวรับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม ครับผม
ซึมซึมๆเป็นการพักตัว แต่ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก ภาพระยะยาวยังดูดีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ภาพรวมระยะยาวยังเป็นบวกอยู่ครับ ปัจจัยหนุนพื้นฐานยังคงแข็งแกร่ง ทั้งเรื่องการคาดการณ์ว่าเฟดจะทยอยลดดอกเบี้ยต่อในปีหน้า
ค่ะ
อันนี้เป็นปัจจัยบวกสำคัญ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อุปสงค์ตามฤดูกาลที่จะเข้ามาช่วงปลายปี ทั้งคริสต์มาสตรุษจีนอะไรพวกนี้ และอีกอันที่สำคัญมาก คือแรงซื้อเชิงโครงสร้างจากธนาคารกลางทั่วโลก
อ๋อ ที่เขาซื้อทองเข้าคลังเก็บสำรอง
ครับ ต้องการกระจายความเสี่ยง เพราะงั้นการพักฐานครั้งนี้ จริง ๆ มันเป็นการสะสมกำลังนะ หลังจากที่ราคาทองคำสร้างฐานมายาวนานกว่า สิบสอง ปี ซึ่งเป็นฐานที่แข็งแกร่งมาก
เหมือนชาร์จพลังงานเตรียมไปต่อในระยะยาว
ๆ ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย
สรุปสั้นๆ ให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายๆ ก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาของความอดทนและการวางแผนที่ดี ไม่ใช่เวลาของการรีบร้อน การพักฐานที่เห็นอยู่ คือโอกาสในการสร้างฐาน และจังหวะสำคัญมากๆ อาจจะรออยู่ในช่วงปลายเดือน
ใช่เลยครับ การรอเข้าซื้อช่วงปลายพฤศจิเนี่ย มันคือการพยายามจับจังหวะที่ปัจจัยทางเทคนิค กับปัจจัยพื้นฐานอาจจะมาบรรจบกันพอดี ก่อนที่สปอตไลท์ของตลาดจะส่องไปที่การประชุมเฟดเดือนธันวาคมเต็มๆ
ค่ะ งั้นก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องเฟดที่เราจับตากันเขม็งอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีปัจจัยม้ามืด หรือเรื่องที่เราอาจจะคาดไม่ถึงอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพล เปลี่ยนทิศทางตลาดทองคำได้อย่างมีนัยสำคัญ ก่อนจะสิ้นปีนี้ น่าคิดนะคะ